ตอนกลางวันอากาศร้อนมากนะคะเพื่อนๆ พอตอนเย็นมา น้องแมวก็จะนอนหลับกันแบบนี้แหละค่ะ สภาพแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นลงช่วงเย็นนะคะ จะมีลมพัด น้องแมวก็เลยหลับกันเลยค่ะ เพราะว่ากลางวันร้อนจัดมากเลยค่ะแดด ก็จะเป็นแบบอย่างที่เห็นนี้แหละนะคะ น่ารักไหมคะเพื่อนๆ หลับกันสบายเลยค่ะ ตอนเย็นๆแบบนี้ก็เลยเป็นความสุขของน้องแมวนะคะ ที่ได้นอนหลับกันสบายใจเลยค่ะ เย็นสบายเขาเลย